โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับ เอลจาก Anything Else นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ น้องๆที่เล่นเกม Roblox หรือเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจเล่นเกม Roblox นะ อ่า ว่าวิธีการ เอ่อทำตัวนะครับสำหรับไปฟาร์มเนาะว่าทำอย่างไรนะครับสำหรับสายที่เติม วี ไอ พี นะครับหนึ่งเดือนแล้วก็ไปฟาร์มเนาะผมจะมาบอกเคล็ดลับว่ามันมีจุดหนึ่งที่เราควรไม่ควรมองข้าม อ่ะ ตัวละครนี้ผมปลดล็อกด่านนะครับ ไปถึง อ่า ด่านที่ ยี่สิบห้า ที่เอาไว้จุติแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ผมทำ rank เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าแบบมีคนสนใจอ่ะ เดี๋ยวผมทำวิธีแบบนั่งดู quest ออกมาให้สัก หนึ่งถึงสอง ตัวนะ ว่า quest นี้ทำยังไงอะไรยังไงเนี่ย มันน่าจะช่วยได้เยอะอยู่ อ่ะ โอเค ที่ผมจะมาบอกวันนี้ก็คือนี่ครับ ตัวนี้ ไอตัวอัปเกรดที่มันเป็น stat ฟรีครับ เดี๋ยวผมปิดสัตว์เลี้ยงก่อน อ่ะ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวอัปเกรดฟรีสำหรับตัวละครหรือว่าเพชรของเรานะครับทำให้มันมีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละ step เลยนะครับ อันนี้ผมจะบอกนะ ด่านที่สองนะครับ กดแล้วปุ๊บ อ่ะ จะได้วิ่งไว สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ ไปที่ด่านที่สามครับนี่ อันนี้คือทีเด็ดเลยครับ คือ magnet หรือแม่เหล็กนะครับ ที่เราอะเวลาเราไปฟาร์มครับ เราไปฟาร์มใส่สมุดอันเนี้ย เราจะต้องหาซื้ออันนี้มาใส่ใช่ไหมครับ มันบวกยี่สิบห้าเห็นปะ แต่ถ้าเราปลดล็อกอันเนี้ยได้เยอะๆอะเราแทบจะไม่ต้องใช้เลยครับ อันนี้ก็กดไปนะครับ อันนี้ได้ magnet สาม อ่า magnet ก็คือการดูดนะครับ แม่เหล็กดูดสาม อ่า อันนี้ก็ของดีอันนึงนะครับสำหรับสายฟาร์มก็คือเพชรนะอ่า earn เพชรก็คือ earn เพชรได้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เราไปดูด่านต่อไปเลยครับ อันนี้น่าจะด่านที่เจ็ดที่แปดแล้ว อันนี้ก็ได้วิ่งไวนะครับ นี่ไปเลย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ เราก็มาที่อันนี้ต่อครับ อ่า อันนี้ได้ trap damage trap damage คืออะไร trap damage คือนี่ครับสิ่งที่เรากดแบบนี้ ตึ๊ดตึ๊ด อันนี้คือตับ trap damage ที่มันจะเพิ่มขึ้นนะ อ่า อันนี้ปึ๊บ อ่า เราก็ไปต่อครับ เราก็พยายามนะครับ ด่านอ่ะ มันจะมีอยู่ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็น เจ็ดสิบมั้งครับ ก็พยายามไปให้ไกลๆที่สุดที่เราจะไปได้นะ อ่ะ อย่างสมมุติ อันนี้ก็เป็นเพชร speed ก็คือ เพชรของเราก็คือไอตัวนี้นะครับ ไอตัว Roblox เนี่ย มันก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับ อ่า นี่เลยสิ่งที่สายฟรีอ่ะควรจะต้องตามหามันก็คือแม่เหล็กนะครับ เพื่อที่จะเอาไปดูดเนาะ ไปดูดไปฟาร์ม อ่ะ แม่เหล็กปุ๊บ ไปเราก็ไปต่อตรงนี้ อันนี้ก็เป็น drop อ่า drop item ห้าเปิดจากรู้สึกจะเป็นที่ drop จากเวลาเราตีกล่องนะ มันจะได้เพิ่มขึ้นเนาะ อ่า อันนี้เราก็ปล่อยไปปุ๊บ อ่า นี่ damage ของเพชร สิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ อ่า อันนี้เพิ่ม drop เพชร อ่า นะครับ อันนี้เป็นบวก luck บวก อ๋อ เอก luck ก็คือเปิดไข่นะครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นี้เราก็ไปกันต่อ ไปที่อันนี้ อันนี้จะอยู่ที่ด่าน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้ว เราก็จะได้เลเวลของแม่เหล็กมาอีกนะครับ นี่ได้มาอีกห้า ไอ้ stat ตัวเนี้ยคือยิ่งเราผ่านด่านไปได้ไกลๆอะครับ มันก็จะมีให้เราเพิ่มขึ้น อย่างเช่นอย่างผมอยู่ตอนนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เนี่ยผมต้องใช้เงินปลดเนาะ อันนี้น่าจะเคยเล่นเป็นกันอยู่กำแพงสีฟ้า อ่ะ อันนี้เราก็ตีตีตีไปครับ อันนี้จริงๆเราไม่ต้องคลิกเองก็ได้นะครับ ปล่อยให้สัตว์ของเราอะตีไป อันนี้คือตัวละครฟรีเลยนะ อันนี้ผมก็ไปเอาจากตัวหลักมา จริงๆมันจะได้เพื่อมันจะได้พลังแบบแค่นี้ แค่ห้าหกร้อยอ่ะ ซึ่งมันก็จะมันจะเคลียร์มอนช้ามาก เคลียร์กล่องอ่ะ เดี๋ยวเราเราปลดไป เราจะไปดูว่าด่านอื่นๆอ่ะเขาให้อะไร อ่า อย่างเช่นด่านนี้ครับ ด่านนี้นะครับ ใช้เพชร หนึ่งจุดห้า เค เพื่อแลกกับ โอกาส drop เหรียญเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม นี่ครับ เรา เราจำเป็นต้องปลดไป แล้วถ้าหลังๆนะครับ เพื่อนๆไม่มีสัตว์ตัวเนี้ย อ่ะ หรือว่าน้องๆไม่มีสัตว์ตัวเนี้ย น้องๆจะผ่านด่านไปได้ไงนะครับ ไปที่ item นะครับ นี่ ไอ ที เอ็น ที อันเนี้ยครับ มันจะเป็นตัวช่วยนะครับ สมมุติ อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองปิดสัตว์เลี้ยงปุ๊บ เห็นไหม ว่าถ้าเรานั่งคลิกทีละแถบอะครับ กว่าจะไปได้อะนาน นี่เราโยนระเบิดเลยครับ หนึ่งลูก ปึ้ม เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวช่วยชั้นดีเลยครับ จะเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะ มันจะทำให้เราผ่านด่านได้ไวขึ้นนะครับ ไวขึ้นมากๆ คืออย่าเพิ่งไปรีบใช้ด่านแรกๆนะ ผมแนะนำให้ไปใช้ด่านไกลๆหน่อย คือ damage มันค่อนข้างที่จะดีอะครับ ทำให้ เนี่ยอย่างเราคลิกกล่องเห็นไหมครับ เลือด ยี่สิบ เอ็ม อะ กว่าเราจะตีตายเราใช้เวลา แต่ถ้าสมมุติเราโยนระเบิดเนี่ย บึ้ม เห็นไหมครับ ทีเดียว เลือด สอง สาม เอ็ม ก็ทีเดียว อย่างไอ้กล่องอันนี้เลือด สอง เอ็ม สาม เอ็ม เงี้ย โยนทีเดียวเลยครับ แตกเลย เห็นปะ อันนี้ ห้า เอ็ม ก็ทีเดียว อันนี้ หก เอ็ม ก็ทีเดียว นี่ทีเดียวแตกเลยครับ ของดีครับ อันนี้ของดีนะ แนะนำให้ไปหามาใช้นะ เพราะว่าเรายังไม่ต้องไปลงทุนกับตัวละครมาก ลงทุนกับระเบิด เนี่ยก็ใช้เพชรไปซื้อได้เพชรก็ได้จากการที่เราเติมพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป เอ่อตัวตัวตั้งแต่เริ่มเวลหนึ่งเลยตั้งแต่ยังไม่มีแรงอันดับตรงเนี้ย แล้วไปฟาร์มอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อันนี้บวก ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับได้ trap สิบเปอร์เซ็นต์ trap สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ damage เนาะที่ผมบอกไป นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตีกล่องเห็นไหมอันนี้กล่อง damage เห็นปะเลือดมัน หนึ่งร้อยสิบสองล้านผมจะลองโยนระเบิดหนึ่งครั้ง เจ็ดสิบล้านครับ damage ระเบิดอ่ะเจ็ดสิบล้าน ไปด่านไกลๆได้สบายครับด้วยระเบิดแค่ เนี่ยระเบิด ใช้ระเบิดสักสองสามลูกครับคือระเบิดหนึ่งอันเนาะกดทีนึงอ่ะมันจะทำให้เงินตกมาแบบ เยอะพอสมควรนะอย่างอันเนี้ยใช้สี่สิบห้าเหรียญเงินใช่ปะ เหรียญผมเรียกเหรียญแพลตินัมแล้วกันระเบิดทีนึงครับ ได้มาสิบสี่เหรียญนะ นี่นะ เนี่ยแต่สิ่งที่ผมอ่ะจะให้ทุกคนทำก็คือปลดด่านไปเพื่อเอา stat ฟรีนะครับจากการใช้เพชรแค่ ลงทุนแค่ไม่กี่เพชรอะเราได้ stat ซึ่ง พอเราผ่านไปไกลๆครับสมุดตัวนี้มันบวกแค่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้เลย เราเราเป็นสายฟาร์มใช่ไหมเราจะตัวละคร วี พี เราไปฟาร์มเราใส่แค่ไอเนี่ย สมุด diamond เนี่ยครับ น่าจะเป็น diamond V มั้งเล่มละหนึ่งแสนห้าหมื่นเพชรเนาะที่ผมอยู่ราคาตอนนี้ อ่ะคือเราไม่ต้องเสียช่องไปช่องหนึ่งเพื่อเพิ่มแม่เหล็กยี่สิบห้าถ้าเราปลดไปด่านไกลๆก็เท่ากับคนที่ทำแค่ด่านยี่สิบห้าครับ ด้วยวิธีการที่เราจะปลดไปไกลๆก็คือนี่ครับอย่างที่ผมบอกอันนี้มันก็เป็นตัวฟรีที่ผมได้จากระเบิดมา อ่ะอันนี้ก็เป็นเพชร speed อ่ะมันก็ติวิ่งไวขึ้น อ่ะผมโยนหนึ่งลูกตุ้มเห็นไหมครับ เงินเด้งมาเป็นสิบแพทอะ ตุ้มอ่าอันนี้ใช้ร้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับปิดปิดแล้วเก็บเงินดูอันนี้ผมมีสามสิบเจ็ดเหรียญนะ อันเนี้ยคือระเบิด ที เอ็น ที ลูกใหญ่ อ่าเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับดูครับมาระเบิดเห็นปะ เมื่อกี้ผมมีสามสิบเจ็ดนะผมใช้ไปหนึ่งลูกนะครับ อ่ะเห็นไหม หนึ่งลูกนะครับได้มาเกือบห้าสิบ แทบจะไม่ต้องไม่ต้องซื้อสัตว์แพงๆหรือฮักมาเลยอ่ะ อันนี้ซึ่งเหมาะกับสายที่ลงทุนน้อยนะครับแล้วก็ มันมันทำได้ไม่ยาก อ่าอันนี้ผมก็อยากปลดไว้ๆหน่อยผมก็กดไป จริงๆมันต้องปลดไปด่านประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เลยนะ ตัวนี้แต่ผมก็จะทำไว้แค่นี้พอเพราะว่าผมมีหลายตัวเนาะผมจะค่อยๆทำไป อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆให้ หลายๆคนได้ดูกัน นี่เห็นปะกล่องมันเลือดเยอะอะเราเราจะมานั่งคลิกกว่าจะตายอะ นานนะเนี่ยเราก็โยนระเบิดเอา เห็นปะร้อยยี่สิบล้าน damage อ่าเราก็ปลดด่านต่อไปแล้วครับ ง่ายๆนี่หลังๆก็มีเคมเพชรฟรีอีก ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะลองไปสักสามห้านะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป นี่นี่เจอกล่องนี้อีกแล้ว เห็นไหม ระเบิดลูกหนึ่งทำ damage เป็นร้อยล้านนะครับ สบายๆเลยไม่ต้องไปซื้อฮักมาตีแบบคนอื่นด้วย นี่เราก็ปล่อยแบบนี้ไปก่อนปุ๊บอ่ะเราก็ปลดตัดต่อไป ปึ๊บอันนี้ได้อะไร อ่ะดอกเพชรอันนี้ก็ของดีนะ นี่บวกดอกเพชร ห้าเปอร์เซ็นต์ จบแหละ อ่าเดี๋ยวผมจะไปที่สามห้านะโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือถ้าให้เพื่อนๆอ่ะปลดไปเรื่อยๆครับเนี่ยทำแบบผมก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่รีบอ่ะ เนี่ยก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยๆเงินมันก็จะเด้งไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสายลงทุนอ่ะเราก็ เราเติมพรีเมียมมาเนาะตัวละครจริงๆมันจะโชว์พรีเมียม อ่าพรีเมียมก็คือตรงนี้ นี่คนที่ซื้อพรีเมียมมันจะ ตรงนี้ครับนี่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  มันจะต้องซื้อพรีเมียมก่อนตัวนี้ผมยังไม่ซื้อนะซื้อแล้วก็ไปฟาร์มเพชรข้างในเนี้ยครับ เนี่ยแล้วก็ ไปจุติเพื่อเอาเอาเอาเพชรอะครับไปซื้ออันนี้มาระเบิด อ่าอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆนะครับ ที่มือใหม่สมควรทำเนาะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมไปจุติก่อน เพราะว่าตัวนี้ก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถึง rank ห้าแล้วไปปล่อยฟาร์มเพชรได้ทำไมถึงต้องทำ rank ห้านะครับ นี่อันนี้ครับ อันเนี้ยถ้าเราปลด rank หนึ่งเราจะปลดใช้สมุดได้หนึ่งเล่ม ไอ้สมุดเล่มที่สองเนี่ยน่าจะ rank สามนะครับ สมุดเล่มที่สามน่าจะ rank ห้าสมุดเล่มที่สี่ rank แปดเนาะแล้วก็อันนี้สิบเอ็ดอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันซื้อปลดหรือยังไงแต่เดี๋ยวหาข้อมูลมาให้ครับ ก็เนี่ยทำไว้แต่ว่าคือทำไมคนถึงนิยมทำแค่ rank ห้าใช่ไหมครับเพราะว่า มันทำเคสทำ quest แค่ไม่กี่ชั่วโมงมันก็เสร็จแล้วถ้าทำถึง rank แปดผมเคยนั่งทำอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับหกชั่วโมง กว่าจะเสร็จเพราะว่า เราอ่ะไปเจอ quest ที่มันยากๆอ่ะ มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน quest ที่ยากๆก็คืออย่างเช่น รวบรวม potion เนี่ยอย่างเนี้ยคือมันซื้อได้ครับแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการรอเนาะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปแรกเอาไว้ประมาณนี้ จากกันไปด้วยพลังซูเปอร์ไซย่า ที่จุติลงมาโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ